ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งพระอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของโยมแม่สำราญกุญชรมณีพร้อมด้วยบุตรธิดาญาติมิตร ชาวบ้านทั้งสี่คุ้ม โนนท่าโนนสวัสดิ์โนนสวรรค์และดอนหัน ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ก็แลพระกฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้เฉพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำซึ่งกฐินทารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังบรรณนาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพกรเป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินทารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
สาธุ
ผ้ากฐินทานกับทั้งพระอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระครูกันตธรรมสาร เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อจะกระทำกฐินทารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้
ครับ
ถ้าภิกษุถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นขึ้น ท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ
ครับ
จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด
ลงท่า เรียบร้อยแล้วครับนะ
สาธ
สา
ุ
เชิญเข้าแถวนะครับ ทุกท่านนะครับผมเด้อครับเข้าแถวครับ
เอาเอาไปถวายเพิ่นเด้อ เอาถวายเลยดิ อ่ะเอามาถวายด้วยครับเด้อถวายเป็นบางชุดบางชุดไป
เข้าแถวกันนะครับ
อ่าถวายแล้วก็ออกไปให้คนอื่นเข้ามา อ่าออกมานะครับเด้อมาถวายกันเลย เอาออกมา
ขอบคุณนะคะทุกท่าน
ถวายอ่านนี่ก็ได้ถวายอันนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวจะไปดูโรงทานสักหน่อยกันนะคะ ตอนนี้ถวายผ้ากฐินแล้วค่ะ
เออถวายเลย
เดี๋ยวเราไปดูโรงทานกันนะคะ
เออมา อ่าถวายไปเลยครับเด้อ
อ่าครับเออ ลงท่านเขาแถว
เออถวายไปเลยครับถวายไปนั่นแหละ เออ เออถวายเอา เออถวายไป เออ น้องๆข้างหลังเลยครับตรงงานนี้มองมาไหนถวายตรงนั้นเลยครับถวายไป
ครับตอนนี้กำลังถวายกฐินอยู่ครับ อ่ะลงท่านเข้าแถวกันนะครับเด้อ ครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
เอาเอา เอา อ่าทยอยมานะครับเรื่อยนะครับอ่ามีทางนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูโรงทานก่อน
อ่าพวกที่ถวายเราถวายไปนะครับเรื่อยใครพวกที่ยังไม่ได้ถวายก็มา ถวายด้านหลังไปเลย เออถวายเลยครับถวายไปเลย เออเอา ถวายไปเลย
อ่ะ
อ่าเพื่อนที่เราเพื่อน
อยากเสร็จเร็วมันก็แจกดิ
เออเออ เออ
แจกแจกถุงนึง
ไปแล้ว
ฮะจะไปแจกจริงไหมล่ะ
เออโชคใจติหมดเดี๋ยวกลับ
แจกถุงเดียวพอ เอาไว้อีกถุงหนึ่งเอาเออเอาเอาถุงนี่ให้หมดยิบเลย
ไปหมอนแจก
คนละใบคนละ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 ห่อคนละห่อค่ะ โอ้ยพอแล้วค่ะคนละห่อเพื่อนจะไม่ได้เพื่อนจะไม่ได้แบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันคนละห่อคนละห่อ คนละห่อค่ะคนละห่อ โอ้คนละห่อค่ะคนละห่อ